สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาแปลงโฉมเจ้ารอก Alpha SV นะครับตัวนี้นะครับนี่ Alpha SV นะครับรอบ 7.1 มาแปลงโฉมโดยการเสริมหล่อนะฮะนี่ ใส่แขนแต่งโกเม็กซัสแล้วก็สตาร์แดกโกเม็กซัสนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่านะครับเพราะว่าแบตกล้องผมจะหมดซะแล้วนะฮะ ตอนนี้มันก็ เป็นตอนกลางคืนนะฮะมันมืดนะครับ ไฟในห้องก็ไม่ได้เพิ่มไฟให้มันสว่างมากนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จก็จะ <coughs> หล่อแล้วนะครับ ปึ๊บก็ดึงแขนเก่าออกปึ๊บ นี่ก็จะมีแหวนตัวหนึ่งรองตรงนี้นะครับถอดมาปึ๊บนี่แค่นี้เองนะครับคุณผู้ชมทีนี้เราก็แกะออกมาเลย นี่ สีแดงสวยงาม ชึบ โกเม็กซัสนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวแกะดูแขนก่อนนะครับปึ๊บ แขนแล้วก็อะไรจะอยู่ในนี้นะครับอะไร จะอยู่ในนี้ อ๋อเนี่ยอ๋อแกะอ๋อนี่นะฮะ นี่ ก็จะมีครั้งของชิของไดซ้ายขวา นะครับ น่าจะบอกนะเล็บซ้ายไล่ขวา ออกมาให้หมดนี่ครับ LR นะครับ เล็บซ้ายไล่ขวานะครับคนขวาก็ผมใช้ตัวนี้ ทำไมโอลิงมันดูบีบีอย่างนี้ โอลิงบวมเหรอ อ่ะโอเคไม่เป็นไร แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ มันเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมล็อกของมันนะฮะ นี่เข้าไปกรึบนะครับเนี่ยก็จะหมุนปรับได้อย่างนี้นะครับ โอเคอุ้ย ใส่ปุ๊บ แล้วก็ใส่ แหวน รองเราจะใส่แหวนอะไรดีเดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่แหวนของโกเม็กซัสดีกว่านะครับใส่แหวนหนาดีกว่า นะ ปึ๊บ ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บนี่ โอเค แล้วก็ขวาไหนขวานี่ขวานะครับ หมุนเข้าไปเลย ชึบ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  นี่ของที่เขาให้มานะครับ นี่เราก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแค่พอตึงๆมือนะครับไม่ต้องไปแน่นมาก แค่มันสุดแล้วก็ตึงๆมือพอนะครับ อีกสักหน่อยหนึ่งเอา <coughs> นี่ ไงครับผม เฟี้ยวปะแกะเลยปะคะ แกะเลยจ้า ใส่แป้งมาด้วย เอาไหนวะ ไหนอะ อ๋อนี่โอ้ย ชึบ ว้าว เฟี้ยวปะล่ะ เดิมๆอยู่ยากครับเดิมๆตกไม่สนุกนะครับ มันต้องแต่งหน่อย โอ้โหอย่างลื่น นี่ เฟี้ยวเลย หรือเปลี่ยนอันนี้เป็นสีทองดีสีทองมันเป็นทองซีดนะครับมันไม่ใช่ทองอย่างเงี้ย ของโกแม็กซัสนะ มันเป็นสีทองซีดอะถ้าเป็นทองอย่างเงี้ยผมก็จะเอาอยู่นะเฟี้ยวป่ะตรงนี้เป็นสีดำนะไม่รู้มันมีของแต่งหรือเปล่าของอัลฟาตรงเนี้ยแบบครอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะครับ ว้าว หล่อเลยนะครับผมแขนนี่90 มิลนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Galaxy Titanium นะครับ แขนแต่ง90 มิลนะครับ สุดจัดครับผมเฟี้ยวเลยสวยมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีตังค์ซื้อของแต่งอีกขอบคุณครับ